ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวมาใส่ปุ๋ยไผ่เลี้ยงเนาะ ก็เอาสูตร 30-00 มันมีปุ๋ยอินทรีย์พร้อม หว่าน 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 พอหว่านได้หน้าหนึ่งแล้วยายแมวก็สิหัก นี่ปุ๋ย หักอันหน่อไม้ออกแล้วก็สิเปิดน้ำพ่อแม่พี่น้อง นี่ หน้านี้หักแล้ว แล้วก็มาหักต่อหน้า อีกหน้าหนึ่งเนาะ เก็บไปขาย เก็บทุกวัน ค่ะ ไผ่เลี้ยงเนาะ 50 กอ เฮาก็ได้อยู่ 7 โลถึง 10 โลเนาะ นี่ก็เอามีดค่ะ มีดจิ้ม นี่ บอก เพราะว่าหน้าแรกยายแมวก็หักก่อน แล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็หัก แล้วค่อยเปิดน้ำเนาะ น้ำหัวสปริงเกอร์ แล้วก็มาแต่ง มาแต่งไปขาย กิโล 40 บาท หน่อใหญ่ แหน่งก็ขายโล 20 ค่ะ วนไป เฮ็ดงานหลายๆ อย่างเนาะ เวลาเดียวกัน ค่ะ นี่ สั่งละได้โลหนึ่ง มีออเดอร์ค่ะ มีคนสั่งอยู่ แถวบ้าน ถ้าอิ่มแล้วก็เป็นแถวหมู่บ้านข้างเคียงนี่ วิดน้ำไปนำ จ้า เกษตรผสมผสาน